สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ วันพ่อ ลูกชายก็ไหว้พ่อของเขา แล้วพ่อของเขาก็ไปไหว้พ่อของเขาอีกทีหนึ่ง แล้วพ่อของพ่อเขาคนนั้นก็ไปไหว้พ่อที่ล่วงลับไปแล้ว แล้วพ่อผู้ล่วงลับก็ไปไหว้พ่อผู้ล่วงลับของพ่ออีกทีหนึ่ง ซับซ้อนเหลือเกิน แล้วก็เกิดการไหว้พ่อเป็นยอดๆไป แล้วก็มาถึง ลูกของอดัมผู้มาไหว้พ่ออดัมอีกที แล้วอดัมก็เออแล้วฉันจะไปไหว้พ่อไหนเนี่ย แล้วใครเป็นพ่อฉันเนี่ย อดัมเริ่มสับสน อดัมลังเลอยู่สองสิ่ง เขาลังเลว่าเป็นพระเจ้าสร้างเขาคือพระเจ้าเป็นพ่อของเขา หรือว่าดินเป็นพ่อของเขาจนแน่ พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมา แต่ว่า เขาก็เกิดมาจากดิน โอ้ เขาเริ่มงงแล้วเนี่ย จิตใจของเขาลังเลไปทางดิน แล้วเขาคิดว่าเขา เกิดมาจากดิน พ่อของเขาต้องเป็นดินอย่างแน่นอน ซึ่งการตัดสินใจนี้ทำให้พระเจ้าไม่พอใจ พระเจ้าก็เลยเสกฟ้าผ่าลงมา แต่เอ๊ะ เป็นวิญญาณจะโดนฟ้าผ่าได้ไง เออ ใช่ ถึงจะเป็นดิน ฟ้าอากาศอะไรก็ตาม เป็นผีก็ตาม ก็ยังโดนฟ้าผ่าได้ เพราะว่าพระเจ้าไง